ดวงคนเกิดปีกุนประจำเดือนสิงหาคม 2568 ภาพรวมคนปีกุนจะรู้สึกถึงแรงผลักดันบางอย่างที่ทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่แม้อาจรู้สึกไม่มั่นใจในช่วงแรกแต่หากกล้าลองจะพบโอกาสที่คุ้มค่า การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่หรือถูกเปลี่ยนตำแหน่งกระทันหันแม้จะดูน่ากังวลในตอนแรกแต่จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนเชิงบวกผู้ที่ทำงานด้านศิลปะงานบริการหรือสื่อออนไลน์จะมีโอกาสโดดเด่นควรระวังเพื่อนร่วมงานที่อิจฉาหรือพูดจาบั่นทอนกำลังใจ คำแนะนำอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงใช้ความอ่อนโยนและความยืดหยุ่นของคุณให้เป็นประโยชน์ การเงินมีรายจ่ายกระทันหันเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือเรื่องสุขภาพต้องบริหารเงินอย่างระวังจะเก็บเงินได้ยากเพราะสิ่งล่อใจเยอะควรงดซื้อของฟุ่มเฟือยและระวังเรื่องการให้คนยืมเงิน โชคลาภอยู่ในระดับกลางควรเสี่ยงโชคเล็กน้อยเท่านั้น ความรักคนโสดอาจได้พบรักในที่ไม่คาดฝันเช่นงานสัมมนางานบุญหรือระหว่างเดินทางความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความเข้าใจจะพัฒนาเร็ว คนมีคู่ มีแนวโน้มทะเลาะกันเพราะเรื่องเล็กน้อยควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์หากใจเย็นจะผ่านไปได้ระวังระบบทางเดินอาหาร หรืออาการปวดหลังจากการนั่งนานเกินไปควรหาเวลาดูแลตัวเองและพักผ่อนให้เพียงพอ